สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับออนไลน์หรือว่าไอแอปของ 7-Eleven เนี่ยเขามีเปิดให้เรา ขาย Affiliate นะครับ ก็คือเอาลิงก์ของสินค้าไปขายแล้วมีคนกดลิงก์นี้แล้วซื้อสินค้าเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคลิปนี้ก็จะมาดูวิธีการสมัครกันทั้งหมดนะครับ แบบละเอียดกันเลย ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปกับช่อง NJ Story ด้วยนะครับทุกท่าน และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนายป๊อปคอร์นนะครับ สนใจซื้อป๊อปคอร์นนะครับ ราคาส่งตั้งแต่กล่องแรกถุงแรกนะครับ มีทั้งผงป๊อปคอร์นจำหน่ายด้วยนะ ก็ติดต่อได้ที่ Facebook Page นายป๊อปคอร์นนะครับ หรือไปดูคลิปวิดีโอสอนทำป๊อปคอร์นได้ที่ช่องนายป๊อปคอร์นก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube นายป๊อปคอร์นด้วยนะทุกคน สำหรับ 7-Eleven นี้นะครับ เราก็จะเข้าไปดูที่ออนไลน์นะครับ 7eleven.com นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ มันไม่มีระบบเชิญเพื่อนหรอก แต่ว่าลองเข้าไปหาดูแล้ว เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน หน้าแรกเป็นหน้าแบบนี้ครับทุกคน อ่ะ ก็จะมีระบบสมาชิกอะไรถูกปะเราก็กดตรงนี้นะ สังเกตดีๆนะครับ กดเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาให้สุดนะทุกคน จนอยู่ด้านล่างนะครับ หาคำว่า affiliate program นะครับทุกคน ปั๊บ ตรงนี้นะทุกคน affiliate program affiliate program นะครับ ช้าๆไปด้วยกันนะ affiliate program แล้วก็คลิกไปเลยครับ คลิกนะครับ คลิกเรียบร้อยก็โผล่หน้าต่างนี้นะครับ ลิงก์มันจะหน้าตาเป็นแบบนี้ออนไลน์นะครับ .7eleven.co.th/c/affiliate นะครับก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ แชร์ง่ายรายได้ปังไม่ต้องลงทุนนะทุกคน ก็ต่อมาแล้วก็คลิกเลยครับ เพื่อสมัครสมาชิกกดเข้าไปก็จะเจอหน้าต่างลักษณะแบบนี้ เขาสามารถสมัครสมาชิกได้นะครับ ทั้งเป็นแบบ YouTube YouTube นะครับ YouTube นะใครมี YouTube ใครไม่มี YouTube ก็ไม่เป็นไรใช้ Gmail ธรรมดา หรือสมัครผ่านอีเมลรหัสเว็บไซต์อะไรอื่นๆก็ได้ตามสะดวกแล้วแต่เรานะครับอย่างผมเป็น YouTube ผมก็จะเลือกผ่าน YouTube แล้วกันนะครับผ่าน YouTube แล้วกัน <coughs> ผ่าน YouTube เนี่ยมันก็จะให้เราเลือกช่อง YouTube ของเรานะครับ แต่ว่าเราต้องล็อกอินก่อนนะล็อกอินหน้าเว็บเบราว์เซอร์เอาไว้นะครับ ที่อีเมลของเรานะของผมเนี่ยก็จะมีในส่วนของ NJ Story แล้วก็เลือก NJ Story นะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ ก็จะมีเงื่อนไขความเป็นส่วนตัวนู่นนี่นั่นนะ กดดำเนินการต่อ เขาก็จะเข้าถึง อีเมลของเราถูกป่ะเขาจะไปเจอว่า เฮ้ย NJ Story มี 2 ช่องเว้ย มีช่อง NJ Story แล้วก็ช่อง Player Studio นะครับ อันนี้ลงคลิปบทสวดมนต์นะ ใครสนใจฟังสวดมนต์ก็ไปช่องนี้ได้นะครับ เราก็จะเอาเป็นช่องหลักแล้วกันนะครับ ก็กดเข้าไปเนาะเขาก็จะมีตรวจสอบนะครับว่าเมื่ออนุญาตเข้าถึง 7-Eleven เนี่ยนะครับ 7 แอปเนี้ยเว็บไซต์เนี่ยนะครับ จะเข้าถึงข้อมูลนะครับ Analytics ของ YouTube สำหรับเนื้อหา YouTube ของคุณได้ มี 3 อย่างที่เขาจะดูและเข้าถึงนะครับ ผมก็ลองเช็คดูก่อนนะครับ 3 อย่างนี้มีอะไรบ้างนะสิทธิ์แรกเขาสามารถดูได้ว่าคุณเป็นใครใน Google และเชื่อมโยงตัวคุณกับข้อมูลส่วนบุคคลที่คุณเผยแพร่ต่อสาธารณะ อะไรที่เราเผยแพร่ต่อสาธารณะใน Google เขาดูได้นะครับ เขาสามารถดูชื่อเต็มของเราได้ด้วยนะครับ ว่าช่องนี้ใครเป็นเจ้าของนะครับ ดูรูปโปรไฟล์ของคุณดูเพศรู้เพศผมอีกต่างหากนะ ดูภาษาที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ดูข้อมูลอื่น ๆ ที่เราเผยแพร่ต่อสาธารณะนะครับ รวมไปถึงดูอีเมลหลักที่เชื่อมโยงกับบัญชี Google ได้ด้วยนะครับ คือปกติเนี่ยไออีเมลที่ทำ YouTube เนี่ยผมแทบจะไม่เคยให้ใครเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่เคยเอาไปสมัครนู่นนี่นั่นมั่วซั่วเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น หัวใจของช่องถูกป่ะเหมือนแบบบ้านที่อยู่ของช่องเนี้ย เราก็จะไม่ให้ใครเราจะสมัครอีกอีเมลหนึ่งเอาไว้ใช้ทำนู่นนี่นั่นนะครับ แต่อันนี้มันเป็น affiliate โปรแกรมเนาะที่มันต้องเข้าไปดู performance ต่างๆ โอเค แล้วก็อาจจะยินยอมให้ แต่ว่าแล้วแต่ท่านนะ บางท่านบอกไม่ยินยอมก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ต้องสมัครเนาะถูกปะเขาก็ไม่ได้บังคับ แต่อันนี้เราอยากเข้าไปดูเฉยๆแล้วก็เลยลองดูแล้วกันนะอ่ะต่อมานะครับก็จะมี Term of Service พอเรากดเลือกเรียบร้อยถูกปะก็กดตกลงเข้าไปนะครับ พอถึงหน้าแรกหน้าเดิมข้างล่างนะทุกคนตอนสมัครเนี่ยเขาก็จะให้เรากรอกนี้นะครับว่าเราเป็นนะครับเป็น affiliator นะครับจากหน่วยงานใดนะก็จะมีบุคคลภายนอกวงเล็บศิษย์เก่าพิมพ์นะครับ <laughs> แสดงว่าเขาน่าจะถูกเหมือนบังคับให้กับพนักงานเขาต้องสมัครว่าผมไม่มั่นใจนะครับ เป็นพนักงานของ24ช้อปปิ้งหรือเปล่า เป็นนักศึกษาของพิมพ์หรือเปล่า เป็นนักศึกษาของแพทหรือเปล่า เป็นไปรษณีย์ไทยหรือเปล่า เป็นพนักงานร้านเซเว่นหรือเปล่า หรือว่าเป็นโครงการทหารผ่านศึกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งที่ผมเลือกนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น KOL บุคคลภายนอกก็คือผมไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับ พิมพ์พิมพ์นี่คือเป็น สถานศึกษาของ 7-Eleven พูดเร็วๆแบบนี้แล้วกันนะครับเป็นสถานศึกษาของ 7-Eleven เนาะแล้วเราก็เลือกผู้สมัครเป็นบุคคลธรรมดานะครับ เป็นบุคคลธรรมดา แล้วก็ส่งข้อมูลได้เลยครับถ้าเกิดใครไม่ได้มีความเกี่ยวข้องต่างๆ เหล่านี้ก็สามารถที่จะส่งข้อมูลเป็น KOL บุคคลภายนอกธรรมดาไปได้เลยนะครับพอเสร็จแล้วก็เจอหน้าต่างนี่เลยนะครับ Affiliate ของ 7-Eleven นะครับ หรือ All Online ผมไม่มั่นใจว่าบริษัทเขาแยกกันอยู่หรือเปล่า แต่ว่าออนไลน์มันก็อยู่ในเซเว่นไงนึกออกไหมเราเรียกงั้นแล้วกัน มันก็จะมี 3 โปรแกรมนะครับ มี Link Generator นะครับ แล้วก็มี Overall Report นะครับ Payment Console นะครับ อันนี้เราสามารถเลือกสินค้าด้านล่างนี้นะครับ พิมพ์ก็ได้นะเนี่ย พิมพ์ชื่อ keyword ก็ได้นะครับ เลือกแบรนด์ก็ได้นะทุกคน อันนี้ผมมีอยู่ 200 ผลลัพธ์ที่แสดงขึ้นมานะครับ โดยผมเลือกเป็น most นะครับ relevant นะครับ ที่มันแบบมีคนน่าสนใจนะครับ ก็อาจจะมีโอริโอนะครับ มีโรโบมีอะไร มีเยอะมากนะทุกคน ทีนี้วิธีการที่จะเอาลิงก์ออกไปนะครับ เพื่อเอาไปแชร์ต่อแล้วให้คนกดแล้วซื้อแล้วเราได้ค่าคอมถูกปะให้ get link นะครับ ด้านหลังเนี้ยสนใจสินค้าตัวไหนเนี่ยก็สามารถกด get link ได้ แต่ถ้าเรากดที่ชื่อสินค้าเนี่ยมันจะเป็นหน้าซื้อขายนะครับ ไม่ใช่ get link งั้นเรากด get link ก่อนนะพอกด get link เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะให้เราใส่นะครับticket name นะครับผมก็จะเป็น YouTube ถูกปะ URL นะครับ YouTube ช่องนะครับ ก็อาจจะไปเอา URL ของช่องเรามาแปะไว้ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแบบ UXD นู่นนี่นั่นเลยยาวๆนะ มันไม่ใช่ handle นะทุกคนผมลองใส่ handle แล้วมันไม่รับทุกคนต้องไปตัดมาตัดมาที่เป็น URL ของช่องนะก็มีความงงงงวยนิดหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ generate ขึ้นไปนะครับ กด generate ปึ้งนะครับ เราก็จะได้ลิงก์มานะครับ นี่ลิงก์อยู่นี่นะครับ allonline.link/r8jexk เนี่ยอันนี้ลิงก์นะครับ เราก็เอาลิงก์เนี้ยนะครับ copy ไปได้เลยนะครับ copy ไปเพื่อเอาไป ขายนะครับ เราเอาลิงก์ไปขายนะ ผมจะให้เข้าไปดูแล้วกันว่าลิงก์เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราไปแปะไว้ถูกปะแล้วมีคนซื้อโอริโอของเรานะ ก็ลิงก์เนี่ยมันจะมาโผล่หน้านี้เลยนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยก็จะดูว่าเฮ้ยนู่นนี่นั่น มันไม่บอกเลยนะว่าเป็นลิงก์จาก Affiliate นะครับแต่ว่าเป็นหน้าซื้อขายทั่วไปนะถ้าสมมุติคนทั่วไปกดลิงก์เราก็จะเจอหน้านี้ เขาก็สามารถซื้อได้เลยนะครับเลือกยอดสินค้านะครับ กดซื้อหรือเพิ่มกดลงตะกร้า ดูรายละเอียดราคานะครับราคามีโค้ดส่วนลด 30 บาทถูกป่ะนี่ลด 5%ประหยัด 3 บาทนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมีแบบโอริโอ40 กรัมเขาก็จะมีรายละเอียดให้เราดูตรงนี้นะทุกคน พอเรากดสั่งซื้อนะครับ อันนี้ผมจะกดซื้อเลยแล้วกัน ลองซื้อเลย ราคา 57 บาทเนี่ยซื้อเลยนะครับ กดซื้อเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน ก็จะมีในส่วนของเบอร์โทรติดต่อนะครับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ลองเช็คดูให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดสั่งได้เลยนะครับ ผมก็จะกดสั่งแบบ ให้เขามาส่งนะครับ ให้มาส่งฟรี เอ้ยไม่ใช่โทษทีไม่เอาส่งฟรี อันนี้คือไปส่งที่เซเว่น เรามาส่งที่อยู่ตามที่อยู่แล้วกัน จัดส่งตามที่อยู่นะครับ ตามที่อยู่นะ พอเราตามที่อยู่เนี่ยเขาให้เราใส่ชื่อนะครับ นามสกุลเบอร์โทรบ้านเลขที่อะไรก็กรอกให้เรียบร้อยนะทุกคน พอกรอกเสร็จเรียบร้อยเสร็จเนี่ย เราก็สามารถกดดำเนินการชำระเงินได้เลยนะครับ ปึ้งชำระเงินนะ ชำระเงินเสร็จเรียบร้อยก็สามารถเลือกชำระเงินได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะครับ หรือว่า True Money Wallet นะครับ ก็ใส่เบอร์โทรของเราเข้าไปได้นะ หรือว่าชำระเงินสดที่ 7-Eleven ก็ได้นะครับ หรือว่า QR code ก็ได้นะครับ ผมลองเลือกเป็น QR code ดูแล้วกัน แล้วก็เขาจะสรุปให้นะครับ ก็จะมีในส่วนของสินค้าราคา 57 บาท ส่งถึงบ้านค่าส่ง 30 บาท ยอดรวมสุทธิ 87 บาท แล้วก็ยังได้all member point นะครับ 15 point ด้วยกันนะครับ ที่เราสะสมเวลาเข้าเซเว่นถูกป่ะ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับสั่งซื้อเสร็จเนี่ยเขาก็จะมี QR code โผล่ขึ้นมานะครับ 87 บาท ก็สามารถสแกน QR code เนี้ยเพื่อจ่ายเงินหน้าเว็บได้เลยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ทีนี้ในส่วนของหน้า affiliate เนี่ยครับ นอกจากหน้าที่เราต้องไปเอาลิงก์มาใช่ป่ะ ผมก็ยังมีเข้าไปดูอีก2หน้านะ อีกหน้านี้ก็เป็น overall report นะครับ หน้าบนนี่นะทุกคนบนนี่นะ มองข้างบนก่อนนะอย่าเพิ่งมองด้านล่างนะครับ มองด้านบน มันก็จะมีดูว่าเอ้ยเรามีกี่คลิกนะครับ revenue รายได้เราประมาณเท่าไหร่นะครับ มีกี่ออเดอร์นะ อันนี้ก็ถ้าสมมติมันผมเริ่มทำนะ มันก็จะมียอดพวกนี้โผล่ขึ้นมาเนาะทุกคน ส่วนด้านล่าง payment console เขาก็จะสรุปนะครับ รายได้ประจำเดือนนะครับ ว่าเรามีรายได้เท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วเราจะเอาเงินออกมาได้เมื่อไหร่อะไรอย่างนี้นะ ก็มีให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรวุ่นวายนะครับ ก็เรียกว่า UX UI ของเขาเนี่ยค่อนข้างทำได้เรียบง่ายนะครับ เรียบง่ายแล้วก็ดูง่ายใช้ง่ายนะทุกคน ทีนี้คำถามเนี่ยคือในหน้านี้ทั้งหมดเนี่ยมันไม่บอกเลยว่าได้ค่าคอมกี่บาท ถ้าสมมุติเราขายได้100นะ100อ่ะมันไม่รู้เลยในหน้านี้นะว่าเฮ้ยได้ค่าคอมเท่าไหร่วะ5%หรือเปล่า10%หรือเปล่า1%หรือเปล่าไม่รู้เลย รู้แต่ว่ามีคลิกเท่าไหร่มี revenue เท่าไหร่มีออเดอร์เท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าไอสินค้าข้างในเนี่ยที่เราคลิกดูมันก็ไม่บอกนะว่าตัวเนี้ยได้ค่าคอมกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะเราก็เลยออกมาค้นหาข้อมูลด้านนอกนะครับปรากฏว่าเขาแบ่งเป็นหมวดหมู่นะครับถ้าสมมุติเป็นสินค้าหมวดซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยได้ค่าคอม 1%นะมือถือ gadget ได้ 1%แต่ถ้าได้เยอะหน่อยนะครับก็จะเป็นแม่และเด็กเครื่องใช้ไฟฟ้ากล้องไอทีสัตว์เลี้ยงแฟชั่นหนังสือเครื่องเขียนสุขภาพบ้านและสวนตรงเนี้ยที่มันได้เยอะหน่อยนะครับ 3.6 นะ 3.6% เห็นป่ะแม่และเด็กเครื่องใช้ไฟฟ้ากล้องไอทีแฟชั่นนะครับส่วนถ้าเป็นแฟชั่นเนี่ยได้ 5% เลยนะทุกคนหนังสือและเครื่องเขียนยังได้ 3.6 นะแต่ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพบ้านและสวนความงามได้ 5% เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถหาสินค้าที่อยู่ในกลุ่มที่ค่าคอมมิชชั่นสูงๆเนี่ยเอาไปขายได้นะทุกคนและค่าคอมมิชชั่นเนี่ยที่บอกว่า จะจ่ายนะครับเฉพาะธุรกรรมที่เกิน 1,000 บาทขึ้นไปความหมายคือถ้ายังไม่ถึงพันค่าคอมไม่ถึงพันเช่นเราขายได้เดือนนี้ขายได้ 1,000 บาทนะครับขายได้ 1,000 บาท ปึ้งแล้วก็ค่าคอม 5% ถูกป่ะ 5% เนี่ยก็50 บาทนะครับ50 บาทถูกไหมสมมุติขายสุขภาพได้ 1,000 เนอะได้ค่าคอม50แสดงว่ามันยังไม่ถึง 1,000 ถูกไหมมันก็จะยังไม่ถูกโอนให้กับเรามันจะสะสมไปเรื่อยๆนะครับสะสมไปจนกว่ามันจะครบ 1,000 บาทนะ 1,000 บาทเราก็จะถึงได้รับเงินโอนเข้าบัญชีเราและยอดที่ไม่ถึง 1,000 นะครับสะสมยอดเนี่ยได้2ปีความหมายคือค่าคอมมีหมดอายุ ถ้าสมมุติ2ปีเนี้ยไม่ถึงพันสักทีนะครับไปอยู่ที่999 บาทนะครับขาดบาทเดียวจะครบพันแล้วก็หมดอายุไอ้999 บาทที่ตั้งใจทำมาเนี่ยก็จะไม่ได้นะครับหมดอายุไปอันนี้แบบเป็นอะไรที่ งงเหมือนกัน แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าแปลกกว่าที่อื่นนะครับ คือปกติค่าคอมมันจะไม่มีวันหมดอายุไงนึกออกปะมันไม่ใช่ point หรือคะแนนนะไอ้คะแนนที่ได้เนี่ยนะครับใน all member all seven หรือว่าที่อื่นก็ตามเนี่ยคะแนนก็จะมีอายุประมาณ1ปีนะครับหรือว่า2ปีก็แล้วแต่แต่อันเนี้ยเพิ่งเคยเห็นว่าเฮ้ยเงินมันมีหมดอายุเว้ยเพิ่งเคยเจอก็แปลกดีนะครับค่าคอมมิชชั่นนะครับทำจ่ายเฉพาะคำสั่งที่ซื้อสำเร็จไม่รวมรายการที่ยกเลิกในภายหลังนะความหมายคือถ้าเกิดมีคำสั่งเอามีออเดอร์เข้ามาแต่ว่ายกเลิกเนี่ยก็จะไม่ได้ค่าคอมนะครับค่าคอมจ่ายเฉพาะกลุ่มสินค้าหรือสินค้าที่เข้าร่วมโปรแกรมจ่ายค่าคอมมิชชั่นเท่านั้น อันนี้เขาก็บอกมาแค่นี้นะ แต่ว่าในส่วนของหน้าที่ขายนะครับ หน้าเนี้ยหน้า get link เนี่ยมันก็ไม่ได้บอกอะไรนะ แสดงว่าผมก็เดาง่ายๆว่าถ้ามันอยู่ใน get link เนี่ยมันควรได้ค่าคอมปะแต่อันนี้เขามาโน้ตว่าสินค้าที่เข้าร่วมโปรแกรมจ่ายค่าคอมเท่านั้น หรือว่าจริงๆแล้วใน get link เองเนี่ยก็มีบางส่วนที่ไม่จ่ายค่าคอมปะไม่งั้นเขาไม่น่าจะมีข้อนี้โผล่ขึ้นมาคุณนึกเข้าใจเหตุและผลป่ะไอการเขียนกฎแบบเนี้ย แสดงว่าเฮ้ยมันมีอันบางอันที่มันไม่จ่ายค่าคอมเว้ยแล้วถ้ามันไม่จ่ายค่าคอมเนี่ยเราจะเข้าไปเอาลิงก์ได้เฉพาะใน get link ถูกป่ะ link generator นะครับก็แสดงว่ามันมีบางอย่างที่มันไม่จ่ายค่าคอม ซึ่งมันไม่ได้บอกว่าตัวไหนนั้นก็เหมือนเสี่ยงดวงไปในตัวนะครับว่าเฮ้ยอันนี้มันอยู่ในหมวดนี้ แต่ว่ามันได้ค่าคอมหรือเปล่ามันก็ไม่ได้บอกนะครับนั้นก็ ประมาณหนึ่งนะฟังความเป็นเหตุเป็นผลนะครับ ส่วนรับค่าคอมวันไหนนะครับ ก็สามารถรับได้วันที่ 1 และ 16 นะครับรับเงินภายใน 15 วันนะ ถ้ามันถึง 1,000 ภายในวันที่เท่านั้นนะครับ แล้วก็ติดต่อปัญหา ติดต่อปัญหาก็ติดต่อได้ที่ ฝ่ายดูแลลูกค้าระบบ Affiliate นะครับ จันทร์ถึงศุกร์ 9 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น ตามข้อมูลที่ระบุในระบบสมาชิก ซึ่งผมก็ยังหาไม่เจอนะว่าอยู่ตรงไหน อาจจะอยู่ที่ Help หรือเปล่าอาจจะอยู่ที่ Help นะครับ ก็ลองดูนะทุกคน หรือติดต่อฝ่ายดูแลลูกค้าออนไลน์ที่ 1371 ก็ได้นะครับก็จะมีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มั่นใจว่า work ไม่ work แต่คิดว่าก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ สามารถทำเงินได้นะครับ ในเงื่อนไขของเขานะ ในเงื่อนไขของเขาก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์Oreo ไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดใครจะสนับสนุนก็สั่ง Oreo ให้ผมหน่อยแล้วกัน <laughs> ไปรับที่เซเว่นก็ได้ สั่งซื้อผ่านลิงก์นี้แล้วไปรับที่เซเว่นจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งกันนะครับ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย